สวัสดีครับพี่น้อง บ่าว ณรงค์มาเดียวเด้อครับบ้าน มื้อนี้เซ็งครับ นั่งกินเบียร์ครับ กับเอฟซีใหญ่ครับ เอฟซีใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เว้าออกสื่อได้ติ เดี๋ยว
ฮะ
ไอ้น้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย เพิ่งเลิกงานครับ หาแนวแก้เมื่อย
แก้เมื่อยพี่น้อง แขกหลายมื้อนี้ โอ้ แปนเติด
บ่มีคนครับ กินไปหน้าเต็ม
เบิ่งเอาโลด เดิ่นวัดพี่น้องเอ้ย แปนเอิดเติด มา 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 พี่น้อง กินข้าว หมดแต่เลิกงานมาพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองหรอกพี่น้องเอ้ย ก้อยขม ก้อยขม คือก้อยขมมามื้อนี้พี่น้อง หมดแต่เลิกงานมา แขกหลายหลายมื้อนี้ เมื่อยกะเมื่อย บ่มีเวลาให้กินพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ซื้อ 70 บาทพี่น้อง น้องเบิ่ง 70 บาท ได้หลายบ่พี่น้อง ช่วงโควิดนี่หลายหลายเลยพี่น้อง ถ้าน้อยกว่านี้คนก็บ่ซื้อพี่น้องเอ้ย
อ้าย
คือ ร้านเก่า ร้านเก่าพี่น้องเอ้ย ลุงหนวด ลุงหนวด
ไม่ 090907
อันนี้อาหารค้างคืนพี่น้อง เฮ็ดแต่มื้อวานนั่นล่ะ เรากินได้คือเก่านะ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง เฮ็ดเอง กินเอง บ่ง้อครับ บ่ง้อ เชฟบ้านนอกคืออย่างผมนี่บ่ง้อนะพี่น้องเด้อ คือ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ 4 ทุ่มกว่า เข้ารอบเด้อ ตำบักหุ่งก็มีพี่น้อง แม่ออกแก้วตำให้ถ่า โอ้ ออกแก้วว่าบ่แม่นว่าซั่นว่า บ่าวลูกบ่าว
เมื่อกี้หวยออกอะไรวะ
ใช่ ตำบักหุ่งแซ่บเลย มา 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 พี่น้อง กินแล้วอาบน้ำนอนพี่น้อง อย่าไปคิดหลาย มื้ออื่นสู้ต่อ มื้ออื่นสู้ต่อ คิดหลายบ่ได้พี่น้องช่วงนี้ มันสิอดตาย ต้องลงมือทำอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย มีหยังก็เฮ็ด ขอให้มีรายได้ ไม่คิดว่าบ่ บ่ตายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ คิดปั๊บลงมือเฮ็ดโลด
มันออก92หลายงวดแล้ว
ส่ำนี้เด้อพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปกินข้าวปลาพี่น้อง เผาปลากินแซ่บๆ เดี๋ยวสิไปเฮ็ด อาหารฝรั่งให้กินแซ่บๆ ข้างป่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับช่องบ่าว ณรงค์ครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ